กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยไปแล้วด้วยนะคะ ใช่กดมา หนูไม่ใช่
มาแล้วครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เรากลับมาพบกับ
ไม่ใช่ค่ะ หนูเพื่อนเป็นอย่างนี้มา
นะคะเกมใหม่ Clone Killer เราจะโคลนตัวเองออกมาให้เป็นนักฆ่าใช่ไหมคะ
เนี่ยหนูเป็นหนู
เป็นนักรบไม่ใช่นักฆ่าดีค่ะ ตัวป๊าป๊ามีสัตว์เลี้ยงเป็นเสือ
ก็หนูไปเก็บอันนี้มาไง
อ๋อเดี๋ยวนี้ไปเก็บโคลนมานี่ป๊าป๊ามาดูร่างโคลนของตัวเองด้วยค่ะ ป๊าป๊ากำลังยืนดูร่างโคลนของตัวเอง อ๋อ เราจะเป็นนักฆ่าที่สมบูรณ์แบบ ต้องเป็นนักรบที่สมบูรณ์แบบสิไม่ใช่นักฆ่าที่สมบูรณ์แบบ แล้วป๊าป๊าจะออกไปได้ไง
ส่วนลิลลี่นะ
open เปิดไหมคะ
ส่วนลิลลี่จะเป็นนักขุด
เฮ้ยนี่มันยานรบของนี่มันยานรบของป๊าป๊านี่ค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าวิ่งไปเปิดกันล็อก open โหลิลลี่ ดูสิ นี่มันยานอะไรเนี่ย
ป๊าป๊าไปทางไหนมั่วซั่วไปหมดแล้วเหรอ
ใช่ป๊าป๊าโผล่มาในยานอะไรไม่รู้ใหญ่โตมาก แล้วป๊าป๊าจะไป
ยานเพื่อนเหรอ
ไม่รู้ยานใครค่ะ เอ้า เปิดไม่ได้ด้วย นี่มันของเพื่อน
นั่นแหละ
นั่นเนี่ย
ว่าแล้วเชียว
นี่ว่าแล้วเชียวแล้วป๊าแล้วป๊าป๊าจะออกไปยังไงเอาออกออกไม่ได้อ๋อนี่ต้องเปิดอันล็อก
เออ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 บ้านไหนบอกไปที่หนูด้วย
ป๊าป๊าจะกลับบ้านยังไงคะ
เดี๋ยวหนูจะไปช่วยป๊าป๊าแทน
ป๊าป๊าจะต้องกลับบ้านแล้วป๊าป๊าหิวข้าวเอา ป๊าป๊าจะต้องพาเสือไป
พาสัตว์ไปกินข้าว
เฮ้ยมันมีทางเชื่อมบ้านลิลลี่ด้วยนี่บ้านลิลลี่เจนนแมนเนี่ย มีทางเชื่อมไปบ้านลิลลี่
เฮ้ยเหรอไหนอะ
ป๊าป๊ากลับบ้านกันดีกว่า
เฮ้ยจะบ้านหนูแล้วอ่ะหนูหนูจะเปิดประตูให้ป๊าป๊าต้อนรับอย่างดีเลยเนี่ย เนี่ย
ตอนนั้นยังดีเลย
จะไปบ้านหนูแล้ววะ เนี่ยหนูเทียบหนูเติมเทียบดาวไว้อยู่เลย
อ๋อ
หนูเทียบหนู
เสียงดาบไม่เอาแล้วป๊าป๊ากลับบ้านตัวเองแล้วลิลลี่ถือดาบไปรอแล้วป๊าป๊าวิ่งกลับบ้านตัวเองเลย นี่ไงป๊าป๊ามาถึงบ้านตัวเองแล้วนี่ทำอะไรเนี่ย บีบพอเท่าโอ้ป๊าป๊ากลับมาถึงบ้านตัวเองได้แล้วค่ะ
นะ
มีอะไรซื้อซื้อให้หมดเลยป๊ามีเงินเยอะละ โอเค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 
เฮ้ยทำไมบ้านป๊าป๊าไฮโซขนาด
ไฮโซไหมคะ
ลิลลี่อิจฉา ลิลลี่เริ่มอิจฉาแล้ว
นี่เริ่มอิจฉาเลยเหรอคะ เขามีบางอันที่เขาล็อกอยู่ด้วยนะคะ นี่จะมาทำอะไรนี่จะมาถล่มบ้านป้าเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ดูในนี้
อย่างนี้ไอ้ไม่จะไปเตะป้าออกได้ไง เตะไม่ได้เดี๋ยวป้าจะไปเยี่ยมลิลลี่แล้วเนี่ย
พี่
เอ้าไปไหนอะ
กระป๋ากระป๋าไม่เห็นเยี่ยหนูเลยหนูจะเตะออกแล้ว
ลิส
ลิลลี่เตะออกไปแล้ว
โอ้โห
ถ้าบอกว่าไม่มาเลยลิลลี่จะเตะแล้ว
เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปเร็วๆเลยค่ะ
ถ้าไม่ไปแล้วก็ลิลลี่เตรียมเตะเอาไว้อยู่
อ่าผม ป๊าป๊าจะวิ่งไปเร็วๆเลยค่ะ
ให้บ๊าบ๊าไม่มาแล้วก็
ป๊าป๊ามาแล้ว
บ้าหน่อยโทษ
ป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามาเต็มยศเลยค่ะ
ห้าชุดเนี่ยนะวัดจะแบบ
ใช่ อ้าวป๊าป๊ามาแล้วค่ะบ้านลิลลี่อยู่ไหน เฮ้ยโอ้โหกระโดดไปดูดิป๊าป๊ามาแต่งตัวมาเต็มยศขนาดไหนมาแล้วค่ะป๊าป๊าวิ่งมาแล้วค่ะ ตุ้ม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 มีไทเกอร์ชื่อลิลลี่มาด้วยค่ะ
ชื่อหนูเอง
มาแล้วค่ะลิลลี่อยู่ตรงไหน
ตึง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 
ลิลลี่อยู่ตรงไหน ลิลลี่ไปขุดอยู่หนุ่ย
หนูเนี่ย
อยู่ตรงไหน
เธอล่ารู้
ไม่เห็นมีเลย ป๊าป๊าอยู่บนบ้าน
อยู่ข้างล่าง ตอนเนี้ย
ป๊าป๊าแอบเข้ามาในบ้าน ป๊าป๊าแอบเข้ามาในบ้านป๊าป๊าแอบเข้ามาในบ้านแล้ว
อ้าวเจอเลย
เจอเลยค่ะป๊าป๊าวิ่งหนีแล้วมาฟันป๊าป๊าได้ไงเฮ้ยไล่ไล่ฟันไทเกอร์ป๊าป๊าได้ไง
เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยไทเกอร์ ไทเกอร์
ไล่ฟันไทเกอร์ป๊าป๊าได้ไงป๊าป๊ากระโดดขึ้นหลังคาเอ้ยเกาะเกาะเออตัวแยก ว้าวป๊าป๊าโอ้ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน คือป๊าป๊าซื้ออะไรได้บ้าง หมื่นหนึ่งซื้ออะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยคะ มันคือเครื่องอะไรคะเนี่ย
ไว้บ้านหนูไม่หรูหราเลย
ป้าดูหลาหมาของห้องเลยค่ะ
แต่หนูเมียนที่มันชื่อว่าเพชรไม่ให้ใครหรอกหนูเพิ่งสร้างมันขึ้นมามันชื่อว่าเพชรคริสตัล
เหรอคะ เอ้ยเห็นนี่ผลิตเพชรได้อะมันคืออะไรคะ
นี่คริสตัล
ป๊าป๊ายังผลิตเพชรไม่ได้เลยค่ะ
คริสตัลสวยจังไม่ให้ใครหรอก
เหรอคะ
อิจฉา ไม่ชอบหรอก
เดี๋ยวป๊าป๊าเอา
ถ้าเขามาดิครับก็หนูมีเธอดาบเนี่ย
ป๊าจะถือดาบเดนนี่จะถือดาบเลยเหรอคะ
นี่หนูว่าไปที่การทดลอง น้ำเหรอโอเค บ้าบ้าขันว่าที่เป็นการทดลองค่ะ บ้านหนูไปมา แล้ว ไงหนูว่าไปที่การทดลอง
ว่าได้ปืนแล้วลิลลี่
เบื่ออะไรอ่ะ
มันมีปืนด้วยค่ะ
ไหน
เนี่ย
อ่ะ โอ้โหอีก
เดี๋ยวลิลลี่ต้องรีบสร้างแล้วล่ะค่ะ
นี่ดูบ้านหนูด่ะ ป้าคะดูบ้านหนู
บ้าน
ป้าป้าดูบ้านหนูดิ
บ้านลิลลี่มีอะไรบ้างคะ
นี่มีอาวุธเต็มไปหมดเลย
เออนี่ไงเดี๋ยวนี้สร้างอะไรมาเยอะแยะเลยค่ะบ้าน
เนี่ย แล้วมีบันไดพร้อมสลับคริสตัลด้วย
พร้อมสลัดคิดตันด้วยเหรอคะ
มีมีที่นั่งสุดหรูด้วย
ยังสุดหรู
มีมีที่อย่างนี้ด้วยแล้วมีประตูปิดเปิด
เหมือนตัวป๊าป๊าจะติดปลั๊กเลยค่ะ
นะ ไทเกอร์ติดปลั๊กด้วยกัน
ป๊าป๊ากำลังไปหาลิลลี่
ไป
ป๊าป๊ากำลังไปหาลิลลี่แล้วป๊าป๊าจะ view control
บ้านหนูอยู่ไหน
อ๋อ
บ้านหนู
บ้านลิลลี่อยู่ไหนบอกเอ้ยมัน เฮ้ยตัวลิลลี่โหดมากเลยอะตัวที่วิ่งมาฟันคนอื่นฉับฉับฉับเลยอะ ลิลลี่ป๊าป๊ามาแล้ว
อืม
ป๊าป๊ามาแล้ว
เราจะ
เห็นป๊าป๊ายัง เห็นป๊าป๊ายังมองมอง มองขึ้นข้างบนป๊าป๊ากำลังจะลงมาแล้วป๊ากำลังจะลงมาแล้ว
ออกไป ออกไป
ป๊าป๊ากำลังจะลงมาแล้วโอ้ย
ออกไป
ป๊ากำลังจะลงมาแล้วป๊า
ก็โดนมาดิโดนเลยต้องจิ้มตูด
ป๊าป๊าครับเอ้ยแล้วป๊าป๊าจะลงจอดยังไงครับเนี่ย
ป๊าป๊าก็ทุบอย่างเงี้ย
เขาบอกให้เอาอะไรคลิก
ให้ให้คนบินหายไป
คลิกอ๋อคลิกเขาให้คลิก
ให้เครื่องบินหายไป
เขาบอกให้คลิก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 โอ้มึนหัวมึนหัวมึนหัวป๊าป๊าจะจอดยังไงจอดได้แล้วป๊าป๊าจอดได้แล้ว
ไหนอะ
เอามันลงจอดไม่ได้เหรอคะ
เราจอดตรงนี้ก็ได้นะ
จอดตรงนี้เหรอคะได้ได้ได้
ดูเพชรคริสตัลหนูดิ
โอ้มีประดิษฐ์เพชรด้วย โอ้ลงมาแล้ว นี่คืออะไรคะเนี่ย
อะไรเนี่ยป๊าป๊าเตรียมถือปืนแล้วเหรอ ให้ป๊าป๊า
เดี๋ยวนี้ลิลลี่หายไปไหน
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย จะไปไหน
พามองไม่เห็นมันค้างอ่ะ
หนูเห็นหนูไหมเนี่ย
มันค้างนะเห็นไหมตัวมันค้างอีลี่ฟันสิ ตัวแยกเลยฟันสิ
อะไร โอ้ยมาให้หนูอยู่นี้หยุดหยุดหยุด
อ๋อ ป๊าป๊าป๊ากดไม่ได้เลยอ่ะ
หยุด อันนี้บ้านหนูก็กดป๊าอยากออกไปไหนอยากไปดูเพชรคริสตัลหนูไหม
ไหนคะ
จะไปดูไหมเอ่ย
ป๊าป๊าลิลลี่ฟันให้ตัวแตกเลยสิครับป๊าป๊าค้าง
โอ้ยก็ได้อยู่แต่อยู่นิ่งๆบอกว่าอยู่นิ่ง
เดี๋ยวนี้ฟันตัวแตกเออตัวค้างเลย
โอ้หน้าป๊าเท่มากเลย
ป๊าเท่มากเลยนะคะ โอเค ถ้าตัวป๊าป๊าถือถืออาวุธอะไรไปรบตอนนี้คะ ป๊าป๊างงเอามาดูสิ ตัวป๊าป๊าถืออะไรตัวป๊าป๊าถืออะไรไปรบ ถือดาบเหรอคะ ว่าอยากให้เขาถือปืนอะทำไงอะ อ๋อนี่ไงเขาถือปืนไปรบอ๋อ
ตุบปุ๊บเลยป่ะ พวกหนูจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
หมายถึงอะไร ป๊าป๊าป๊าต้องยิงปืนสู้เองด้วยเหรอคะเนี่ย
บ้านตันลี่ดิบ้านตันลี่
ไอ้หมื่นหกแล้วซื้อซื้อสิคะ ซื้อได้แล้วใช่ไหมคะ
ซื้อได้แล้วค่ะสวยมาก
อ๋อเราจะสร้างให้ใหญ่โตมโหฬารเลย
นี่มันเป็นเครื่องน้ำอย่างนี้เลย นี่มันเป็นเครื่องน้ำแบบนี้นะไม่ใช่แบบนี้นะ นี่ป้าป้าคะดูเครื่องหนุ่มเป็นเครื่องน้ำนะ
ไปเครื่องน้ำทำอะไรคะ
แล้วทีนี้ก็มีต้นยาให้เสือเป็นหนึ่งคนเล่นแล้วก็แมวแต่งเล่น
อืม
เข้าในบ้านดีกว่า ปิดประตู ปิดประตู ต้องสร้างหลังคา ป๊าป๊าดูบ้านลิลลี่ดิ เห็นบ้านลิลลี่ไหม
ไหนคะ ไหนว่าดีๆดี
นั่นน่ะ แม่เห็นไหมไฟยิงบ้านลิลลี่ทำไม
ตูมไหมคะไม่ตูมไม่ถึงปืนมันสั้นไป
ไม่ ไม่มี ไม่เกิดอะไรขึ้นกับบ้านลิลลี่เลย
ป๊าป๊ากำลังรอยักษ์อยู่ค่ะ เดี๋ยวคอยดูลิเล่ ตัวยักษ์ป๊าป๊าจะออกมาแล้ว เฮ้ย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 
ตกใจ
เฮ้ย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 
ตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกใจลิลลี่
ทำไมยิงทำไมยิงไม่โดน เดี๋ยวรีรอดูตัวยักษ์ป๊าป๊าก่อน ตัวยักษ์ป๊าป๊ามาแล้วตัวยักษ์ตัวยักษ์ป๊าป๊ามาช่วยป๊าป๊าที
อะไร อะไร ไม่ใช่หนูไปดูไปดูด่าไหมฟันมันตกไหม
นี่ไงเราตัวยักษ์ป๊าป๊า
อะไร
มึงตัวแยก
อะไรวะเนี่ย
ตัวแยกเลยค่ะ ตัวยักษ์ตัวยักษ์ป๊าป๊ามาแล้ว ไม่ทำไมป๊าป๊าบักแล้วค่ะ
อะไรเหรอ
นี่ดูทำไมป๊าป๊าเป็นแบบเนี้ย ป๊าป๊า
ป๊าป๊าเตะอ่อนเหรอ
ป๊าป๊าใช่ป๊าป๊าตัวบักเอาทำไงเนี่ย
ป๊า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 ละ
ป๊าป๊าติดบัก
ป๊าป๊าละตาย ป๊าป๊าไปไหน ไปขอดูบ้านป๊าป๊าหน่อยดิ
ป๊าป๊าติดบักเลยลูก
ไหนอะ
ป๊าป๊าติดบักทำไงอะ reset ได้ไหมอะ
บ้าน
reset character ของจะหายหมดไหมอุตส่าห์สร้างลิลลี่มาฟันป๊าป๊าหน่อยสิ
เนี่ยมาแล้ว
ลิลลี่มาฟันป๊าป๊าสิ
ตัวป๊าป๊าโหดมากเลย
ลิลลี่มาฟันตัวป๊าป๊าอยู่ในบ้านฟันฟันตัวจริงสิคะ
ไม่ได้เนี่ยป๊าป๊า
ตัวจริงป๊าป๊าทำไมมันไปหลุดไปนอกจากเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แหละ เนี่ยตัวป๊าป๊าเหมือนอยู่อีกจักรวาลหนึ่งเลยอะใช่ไหม ไม่เห็นใน map เลย
มองเข้าไปข้างบนดิ
มองขึ้นไปข้างบน เป็นพระจันทร์ ป๊าป๊า exit ก่อน exit exit ยังไง
S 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 S
exit ยังไง ไม่ทำนะคะ
Z S
ตรง
เดี๋ยวจะไปแกล้งเพื่อน
ถ้า reset character เนี่ย ถ้า reset character ของป๊าป๊าจะหายหมดไหม
ไม่ไม่หายหมดหรอก
งั้นเราไปหาเกมใหม่เลยนะ
ไม่หาย